สวัสดีครับ กับบรรยากาศหลังฝนตกที่จังหวัดสงขลานะครับ เวลาโดยประมาณสี่โมงเย็นนะครับ มาดูที่อันนี้เป็นสวนยางพารา มีปลูก ต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็มีหัวสปริงเกอร์อยู่ ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับสำหรับ สำหรับสูบน้ำ จากปั๊มนะครับ ปั๊มขนาดหนึ่งแรงนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบกว่าวัตต์ อ่านะครับ จากท่อเข้ามา ท่อเข้ามาก็เข้ามาใน บ้านของปั๊มน้ำอยู่ข้างในนะครับ ปั๊มขนาดหนึ่งแรง อันนี้ถ้ามองขึ้นไปข้างบน ก็จะเห็น เป็น ขนำนะครับ เห็นต้นกล้วย ต้นมันสำปะหลัง ข้างบนนั้นก็จะมีกล้องวงจรปิดนะครับ เป็นกล้อง ไอ พี นะครับสำหรับดูออนไลน์ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปใน ขนำนะครับ อ่า นี่คือต้นทุเรียน ต้นทุเรียน ก็มี ต้นสัก ต้นสักอยู่ด้วยนะครับ ตรง แนวรั้ว อันนี้เป็นหัวสปริงเกอร์รดน้ำ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ในกล่องควบคุมครับว่ามีอะไรบ้าง นี่บ่อน้ำสำหรับ น้ำใช้นะครับ จะเป็นปั๊มอัตโนมัติ ปั๊มอัตโนมัติ พาเข้ามาในบ้านนะครับ ปิดไฟก่อน ก็มาที่ตู้เบเกอร์ อันนี้เป็นกล่องอุปกรณ์ ไอ โอ ที นะครับสำหรับควบคุมสมาร์ทฟาร์ม ด้านขวาก็เป็นตัว magnetic นะครับสำหรับเปิดปิดปั๊มน้ำ ส่วนบอร์ดด้านซ้ายมือก็จะเป็นบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ข้างบนก็เป็น Solid State Relay อ่าครับ แล้วก็มี กล่องทีวีเป็น ไอ พี ที วี นะครับ ใช้กล่อง กล่องของ Xiaomi นี่ตัวกล่องอยู่ไหนแล้วผมหาตัวกล่องก่อน ตัวกล่องอ๋อตัวกล่องอยู่นี่ ตัวกล่องจะต่อ Wi-Fi นะครับ ต่อ Wi-Fi ไปหา เราเตอร์ข้างบนเราเตอร์เป็นเราเตอร์รับซิมอินเทอร์เน็ต สี่จี ของ เอ ไอ เอส ครับปล่อยสัญญาณมาให้กล่องมี่ กล่องมี่ก็จะเป็นทีวีต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ไปหาทีวี ครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณดิจิตอลทีวีนะครับ ต้องใช้ทีวีผ่านเน็ต แล้วก็ไอ้กล่องเนี่ยนะครับ ต้าหัวก็เป็น กล่องเครื่องบันทึกวิดีโอของกล้องวงจรปิดนะครับ มีทั้งหมดสามช่อง ครับ ฮาร์ดดิสก์ประมาณรู้สึกว่าจะเป็นสองเทราไบต์ ครับ ต่อไปหาสวิตช์ พี โอ อี สวิตช์ พี โอ อี ก็คือสวิตช์ที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าให้กล้องวงจรปิดนะครับ เราแค่เดินสายแลนไปหากล้องวงจรปิด วงจรปิดไม่ต้องเดินไฟไปนะครับ สายไฟจะไปไปพร้อมกับสายแลนเลยครับ มันจะจ่ายกระแสไฟฟ้าไปด้วย ก็คือเดินเส้นเดียวเนี่ยครับ ไปหากล้อง อันนี้ก็น่าจะไปหากล้องหนึ่ง กล้องสอง กล้องสาม อันนี้ก็น่าจะไปหาตัวตัว เอ็น วี อาร์ ก็คือตัวนี้ตัวเซิร์ฟเวอร์ ครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือเป็นสายเขาเรียกเป็น uplink ไปหา เราเตอร์ข้างบน ก็คือเราเตอร์ข้างบนโน่นครับ อ๋อ น่าจะเป็นเส้นสีฟ้าทุกทีนะครับ สลับกันน่าจะสลับกัน อ่า อันนี้ก็ ยู พี เอส สำหรับสำรองไฟนะครับ เวลามีกรณีไฟตก ครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดู ในห้องครัว มันเป็นห้องครัว ห้องครัวมีเบรกเกอร์สำหรับคุมปั๊มอัตโนมัติสำหรับน้ำน้ำกินน้ำใช้ครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างนอกอีก ข้างนอก อันนี้ก็น้ำไหล น้ำไหล มีไม้ประดับด้วย ต้นกล้วย ต้นกล้วย แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นยางพารานะครับ ยางพารานี่ ก็จะมีปลูกต้นใบเหลียง ใบเหลียงปลูกแซมอยู่ระหว่างร่องยางนะครับ ก็รดน้ำผ่าน ผ่านด้วยระบบอัตโนมัติอันนี้เหมือนกันนะครับ ระบบ สมาร์ทฟาร์ม เดี๋ยวดูข้างหลังกัน ข้างหลัง อ๋อ ด้านบนนี้ กล้องวงจรปิดนะครับ จะมี ทั้งหมด สามตัว อ่า เห็นตรงกลางไหมครับ ข้างบน ตรงกลางข้างบนนั้นก็คืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่สองละ ตัวแรกก็อยู่ด้าน ด้านข้าง อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวที่สามกันจะอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลัง โอ้ มีผักบุ้งขึ้นมาแล้ว <laughs> รกหน่อยนะครับ ไม่ได้ถอนหญ้า อ่า ข้างหลังมีบอกเกลอะด้วย แล้วก็เป็นกล้องอีกตัวนะครับ ตัวที่สาม สามารถดูผ่านแอปได้เลยครับ แล้วก็บันทึกได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ประมาณ หนึ่งถึงสอง เทราไบต์ จะบันทึกที่ ความละเอียดสูงสุดประมาณหนึ่งสัปดาห์ อ่า ต้นทุเรียน โอ้ อันนี้เป็นต้นสตอ สตอ สวนยาง เดี๋ยวไปดูมาจากมุมไกลๆนะครับ อันนี้ทางเข้ารั้ว นี่นะครับ รอบ อันนี้คุณพ่อกำลังทำงานอยู่โอเคครับ งั้นผมขอจบการพรีเซนต์แค่นี้นะครับ มีปัญหาก็ทักทายกันมาได้เลยครับ ยินดีให้คำแนะนำครับ สวัสดีครับ